เซียนใหญ่ในท่าพระจันทร์สมัยก่อนมีใครบ้างครับ
เซียนใหญ่เขาเรียกว่าเป็นโซนพระเนาะ คือเซียนใหญ่เนี่ยในที่นี้เนี่ยเขาเป็นสายอ่ะในแต่ละที่ก็จะมีสายที่ไม่เหมือนกันเขาก็จะแบ่งสายออกนะสมมุติว่าอ้าว แปะจัวพระสมเด็จเจกบีอย่างเงี้ยพระสมเด็จเจกบีนี่จะเป็นอาราเดโวนะเป็นแบบว่าครอบจักรวาลรอบโลกนะ เจกเปี้ยงนะเจกเปี้ยนะ เจกชาติสมปองอย่างเงี้ยนะอันนี้สายเบญจภาคีนะ เจกกิมท่าพระจันทร์อย่างเงี้ยก็จะเป็นสายเหรียญรัชกาลที่5นะ เจกอิ๋วท่าพระจันทร์ก็จะเป็นสายเหรียญพระยอดนิยมนะมีหมดเจกประคองนะเจกประคองนี่ก็จะเป็นสายเหรียญสายพระ กลางๆโดยทั่วไปหลวงพ่อคูณอย่างเงี้ยนึกออกไหมเจกแกะตาคีก็ต้องพ่อพรหมพ่อเดิมสายนครสวรรค์นะ นึกหน้าออกแต่จำชื่อไม่ได้ คนนี้ดีกับผมมากตอนหลังแกเสียไปละตอนนี้แกเสียไปละ เนาะพวกเนื้อชินเนื้อดินก็ต้อง ลุงนึกจัดเสมนะเจกเก้าช่างพิมพ์นะพระบูชานะพระ เนาะเนื้อดินเนื้อชินนะครับเนาะอันนี้แกเก่งนะ เจกเกานี่เก่งมากทุกวันนี้แกยังอยู่สนามพระท่าพระจันทร์นะเจกเกานี่ ผมเนี่ยชอบสไตล์แกมากชื่นชมนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมเองเจอเจกเกาเนี่ย พระเนื้อชินที่แกหยิบอย่างนี้นะ ปึ๊กปึ๊ก แล้วแกต่อราคาเลยวัดปากน้ำก็ต้องเจกเฮงหลวงพ่อเงินบางคานนะเจกเฮงท่าพระจันทร์นะ เฮียปี๊บอย่างเงี้ยวัดปากน้ำนะ เจกซัดดำ ก็ต้องหลวงปู่โต๊ะ นะ เฮียชัยตากสินทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะเป็นพระหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อพรหมอะไรพวกเนี้ยนะแบบชัดๆเลยนะครับเนาะนั่นนะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นพระเก่ากลางๆก็ต้องเจกช่างสะพานพุทธ เสียใบแดงเนาะพระกลุพระกลางๆท้ายตลาดวัดเงินคลองเตยอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นอย่างนั้นเนาะ พวกสาย ซ่อมบำรุงก็อาจจะเป็นพี่ดำบางกลวย มีอีกหลายคนนะที่แบบเก่งๆนะคือแล้วในช่วงแบบ อีกยุคนึงขึ้นมาก็จะเป็น ถัด นั่นคือยุคแบบนั่นเลยนะ อีกยุคหนึ่งเจนต่อจากนี้ก็จะเป็นพวกเจกยี่เจกวัดเนาะ เฮียยี่เฮียวัดบางแคเฮียอ้วนนครปฐมเฮียนันหนวดแดงเฮียอ้วนโวยวายพวกนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งเบญจภาคีในตลาด ท่อนหลังก็จะเป็นเจกเกียงเมืองนนท์นะก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆแต่ที่สำคัญที่สุดคือพี่กิตนะพี่กิตนะครับพี่กิตเนี่ยจะเป็นครอบจักรวาลหลวงปู่ทวดอย่างเงี้ยเนาะครอบจักรวาลเลยนะครับมีหลายๆคนนะเฮียลิ้มนครปฐมอย่างเงี้ยก็จะเป็นสายนครปฐมเบญจภาคีพระปิตานะครับเนาะได้เลย เฮียลิ้มนี่ผมก็ไม่ได้เจอนานละนะครับเนาะเก่งเฮียลิ้มเก่งมากเป็นคนที่เก่งมากเนาะแล้วก็แบบ นะสายสมถะสายแบบ ชอบนะผมชอบนะชอบเฮียลิ้มแกมากนะครับ เจกเล็กรูปหล่อนี่เขาเป็นแบบเบญจภาคีครบพระกิ่งพระหล่อพระชัยเครื่องรางยอดนิยมเสือสิงห์กระทิงแรดได้หมดนะครับ
โอ้ around the world
ใช่ถูกต้องนะพูดถึง เจกพจน์ตอนนั้นนี่เกาะอยู่หน้าตู้อย่างเงี้ย มอง ใครทำอะไรกันบ้างวะเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยตังไม่มีซื้อหรอกผมบอกให้เด็กๆอ่ะตามเขามาดูเจกครับอันนี้มี นะเจกครับอย่างนี้นะเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ตามเขามาจนเรามีตังซื้อ เราก็ใส่หมดอ่ะผมบอกให้ผมนี่แบบ นะ
เป็นเลขาส่วนตัวใช่ไหมคะ
ผมลุยอ่ะผมบอกให้ แต่อีกหนึ่งคนที่ขาดไม่ได้นะสำหรับชีวิตผมเลยนะ ถ้าเป็น เหรียญกระสาบที่ระลึกในสนามพระท่าพระจันทร์ทั้งหมดคืออาจารย์เพทาย อาจารย์เพทายเนี่ย เป็นลูกของพี่แป๊ะเอ้ยขอโทษเป็นพ่อของพี่แป๊ะกลายเป็นลูกไปเฉย นะอาจารย์เพทายนี่ดุ คุยกับคนไม่รู้เรื่องอ่ะนะ ผมเป็นเด็กซื้อกระทิงแดงให้แก แกต้องกินกระทิงแดงทุกวัน นะพอบ่ายๆกินข้าวแล้วจะง่วง นะ
ตอนนี้ยังอยู่ไหมคะ
เฮ้ยแก ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว เนาะ นั่นแหละ อาจารย์เพทายเป็น หนึ่งในยอดเหรียญกระสาบยอดนิยมนะในประเทศไทยเลยนะผมบอกให้ยุคต้นๆเงินพุทธด้วงผมได้จากแกก็แล้วกันจนถึงลูกแกนะลูกแกก็เรียกพี่แป๊ะพี่แป๊ะก็เป็นรุ่นพี่ผมซึ่งแกก็สอนผมมาในเรื่องของกระสาบยอดนิยมนี่แหละเฮ้ยพุทธด้วงสุโขทัยนะพุทธด้วงอยุธยานะพุทธด้วงรัชกาลที่2 3 4นะพุทธด้วงรัชกาลที่5ช่อลำเพยนะ แบบนี้มีเม็ด80 บาทนะเม็ดหนึ่งหลักล้านนะเม็ด40 บาทเม็ด20 บาทเม็ด10 บาทเม็ด4 บาทนะช่อลำเพยเป็นแบบนี้นะ ผมจำได้หมด หนังสือตำราผมมีทุกเล่มนะเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้มันซึมซาบเข้าตัวผมจากผู้ใหญ่ที่ รอบตัวทั้งนั้นนะครับเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับ
แล้วคุณชัยคอไลน์ล่ะครับ
คุณชัยคอไลน์ไม่ได้อยู่ในสนามพระท่าพระจันทร์นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดขาดไม่ได้เลย นะครับ เฮียใหญ่พ่อผม
อันนี้เซียนใหญ่ของจริง
แล้วก็ อีกคนหนึ่งที่สำคัญเฮียใหญ่นี่ สอนกรรมวิธีในการทำงานนะครับทุกอย่างนะฮะ โดนแล้วก็ เก็บไว้ดู อย่าไปคิดมาก พ่อผมบอกประจำ นะครับพูดไม่กี่คำอะนะฮะ
ตอนนี้ เฮียใหญ่
เฮียใหญ่นะครับ
ยังมีอยู่ไหมคะกระป๋อง
เฮียใหญ่ตอนนี้
เฮียใหญ่ปืนตก
ไอ้บ้ามึงนี่ เฮียใหญ่เนี่ย นะ เจ็กสี่ผมนะเจ็กสี่วกกก็เล่นหลวงปู่เผือกอะเอาง่ายๆนะ คือผมซึมมาทุกสายอะเอาง่ายๆ ผมซึมจริงๆสิ่งอีกคนนึงนะถ้าฟังไลฟ์ผมอยู่ ผมขอบพระคุณจริงๆนะตีดนะต้อย นะตีดนะต้อยนะครับอันนี้คือคนที่สอนผมดูพระ ไม่เคยลืม นะครับ นะตีดกับนะต้อย นะตีดเนี่ย สอนผมดูพระไม่ได้อย่างเดียว ให้หนังสือผมมาเล่มหนึ่งทุกวันนี้หนังสือผมยังเก็บขึ้นหิ้งอย่างดีนะ เป็นหนังสือที่ผมทำให้ผมดูพระสมเด็จได้ดูพระอะไรได้เยอะแยะมากมาย ผมดูแพทเทิร์นจากหนังสือเล่มนี้เพราะว่านาตีดเนี่ยเป็นหนังสือที่ แกเขียนตำหนิไว้หมดเลยว่าแกดูตรงไหนของพระในตรงไหนแกเขียนไว้หมดเลยผมก็ไปดูตามแกหมด จนเราเกิดความเข้าใจได้กว้างมากที่สุดคือนาตีด ผมเองเนี่ย ต้องขอบคุณนาตีดจริงๆนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับนาตีดนะ ตีดท่าพระจันทร์แกเป็นคนสอนผมดูพระวัดปากน้ำ แล้วก็พระภาพรวมนะครับแกเป็นคนที่เก่งกว้างมากแต่วัดปากน้ำแกเป็นคนที่เก่งมากนะครับ ยังจริงๆมีแขนงเพิ่มนะ จริงๆแล้ว มีแขนงเพิ่มนะไม่ได้มีแค่นี้ในท่าพระจันทร์เนี่ยจริงๆแล้วมันมีเสน่ห์มากนะผมบอกให้ผมชอบตลาดพระท่าพระจันทร์มากที่สุดนะผมบอกให้ผมรัก ในตลาดพระตลาดนี้มากที่สุดแต่ผมไม่อยากพูดถึงเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตลาดนี้ ผมเสียดายมากองค์กรนี้เป็นองค์กรที่ผมรักที่สุดนะครับ มันยังมีกลุ่มของเหรียญแบงค์ด้วยพวกแบงค์กระสาบที่ระลึกเนี่ยนะครับเนาะแบงค์เหรียญกระสาบนะครับเนาะแขนงนี้ก็เป็นแขนงที่สำคัญนะครับ
พี่พจน์เป็นหลานของเฮียเล็กรูปหล่อไหมครับ
ใช่ครับ
ยังขาดอาจารย์ตียางตันด้วยครับ และอาจารย์ฉ่อยท่าพระจันทร์ครับ
อ๋อใช่ขอโทษเนาะ เจกฉ่อยก็ใส่หลวงปู่ทวดโดยตรงเลยเจกเฮงก็หลวงปู่ทวดนะเจกเฮงเนี่ยเจกเฮงท่าพระจันทร์เป็นคนสอนผมดูเนื้อว่านหลวงปู่ทวดเจกโบหาดใหญ่นะเจกโบหาดใหญ่เจกชัยฤทธิ์สงขลา นะครับเจกเทียมปัตตานีนะครับ เฮียบวยนะครับเฮียบวยนะเล่น09นะครับเนาะอันนั้นพวกนั้นเป็นปรมาจารย์ผมทั้งนั้นเลยเจกโบหาดใหญ่เนี่ยสอนผมดูพระเอาพระให้ผมดูเยอะแยะเลยนะเพราะว่าลูกชายเขาเป็นเพื่อนกับผมวิทย์ท่าพระจันทร์นะครับเนาะวิทย์ท่าพระจันทร์เนาะเจกฉ่อยเนี่ยสมัยก่อนไม่ค่อยได้สนิทกันมาสนิทกันตอนที่เนาะมาซื้อขายบ้างมีอะไรบ้างแล้วก็มาอยู่ที่เบนซ์ทองหล่อนะครับ เอาเนาะครบไหม ตอบไปครบไหม
สุดยอดมีทุกตรอกซอกซอยในท่าพระจันทร์
ครบไหม